โรงเรียนสกัด แปดสิบ ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมิน โรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ ด้วยความยินดียิ่งค่ะ โรงเรียนสกัด แปดสิบ ตั้งอยู่เลขที่ หกสิบแปดทับสอง หมู่ เจ็ด ตำบลสองคลอง อำเภอบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทรา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขตหนึ่ง มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น ห้าสิบสอง คน ข้าราชการครู สี่ คน ครูอัตราจ้าง หนึ่ง คน ธุรการ หนึ่ง คน ภายใต้การบริหารงานโดยผู้อำนวยการบัวสวรรค์งามงอน โรงเรียนสกัด แปดสิบ เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า ในปัจจุบัน จึงทำให้โรงเรียนสกัด แปดสิบ ตระหนักถึงสุขภาพของนักเรียนเป็นสำคัญ จึงจัดกิจกรรมโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพขึ้น แบ่งตามเกณฑ์มาตรฐานโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ สิบ องค์ประกอบ ดังต่อไปนี้ องค์ประกอบที่หนึ่ง นโยบายของโรงเรียน มีการแต่งตั้งคณะกรรมการส่งเสริมสุขภาพของโรงเรียน หรือคณะทำงานที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับการส่งเสริมสุขภาพของโรงเรียน สอง โรงเรียนมีนโยบายส่งเสริมสุขภาพทั้ง แปด ประเด็น สาม มีแผนงาน โครงการ รองรับนโยบายส่งเสริมสุขภาพ บุคลากร ผู้ปกครองและชุมชน ทราบนโยบายหรือกิจกรรมที่เกี่ยวกับการส่งเสริมสุขภาพ และนักเรียนทราบนโยบายหรือกิจกรรมที่เกี่ยวกับการส่งเสริมสุขภาพ องค์ประกอบที่สอง การบริหารจัดการในโรงเรียน การจัดทำโครงการส่งเสริมสุขภาพ หนึ่ง มีการจัดทำโครงการส่งเสริมสุขภาพอย่างเป็นระบบครบทุกขั้นตอน การจัดองค์กร สอง มีคณะทำงานรับผิดชอบในแต่ละโครงการส่งเสริมสุขภาพ สาม มีผู้นำนักเรียนส่งเสริมสุขภาพ หรือผู้นำเยาวชนสาธารณสุขในโรงเรียน หรือแกนนำนักเรียนด้านสุขภาพ โดยมีการจัดตั้งชุมนุม องค์ประกอบที่สาม โครงการร่วมระหว่างโรงเรียนและชุมชน หนึ่ง โครงการที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพ เกิดจากการมีส่วนร่วมระหว่างโรงเรียนและชุมชน โรงเรียนร่วมกับชุมชน พัฒนาพื้นที่ เพื่อดำเนินกิจกรรมสร้างสรรค์สำหรับเด็กและเยาวชน องค์ประกอบที่สี่ การจัดสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนที่เอื้อต่อสุขภาพ หนึ่ง มาตรฐานสุขาภิบาลสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน สี่สิบเจ็ด ข้อ สถานที่และบริเวณโดยรอบโรงเรียน สะอาด ปลอดภัย สนามเด็กเล่น เครื่องเล่นในสนาม จัดเป็นสัดส่วน และปลอดภัย ห้องเรียน ห้องสมุด สะอาดเป็นระเบียบ มีการระบายอากาศดี และมีแสงสว่างเพียงพอ ขนาดของวัสดุอุปกรณ์ เช่น โต๊ะ เก้าอี้ มีขนาดเหมาะสมกับนักเรียน เพียงพอและอยู่ในสภาพดี ห้องพยาบาล จัดเป็นสัดส่วน อุปกรณ์ของใช้สะอาด มีสภาพที่ดี น้ำดื่ม สะอาด มีฝาปิด มีก๊อกสำหรับเปิด น้ำใช้ น้ำสะอาดและมีปริมาณเพียงพอ ห้องส้วม สะอาด สภาพดี มีห้องส้วมแยกชายหญิง พร้อมมีป้ายเครื่องหมายบอกให้ชัดเจน บริเวณใกล้เคียง มีที่ล้างมือสะอาด สภาพดี มีการกำจัดขยะโดยใช้วิธีการแยกขยะ มีคู่มือการใช้ถังดับเพลิง เป็นสถานศึกษาปลอดบุหรี่ สุรา เป็นสถานศึกษาปลอดกัญชา องค์ประกอบที่ห้า บริการอนามัยโรงเรียน การตรวจสุขภาพนักเรียน นักเรียนได้รับการตรวจสุขภาพโดยบุคลากรสาธารณสุขอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง นักเรียนที่มีปัญหาสุขภาพได้รับการติดตามเพื่อช่วยเหลือ นักเรียนประเมินสุขภาพตนเองและบันทึกลงในแบบบันทึก นักเรียนได้รับการทดสอบสายตาปีละหนึ่งครั้ง นักเรียนชั้น ป หนึ่ง ถึง ป หก ได้รับการตรวจสุขภาพช่องปากโดยทันตบุคลากรหรือครูภาคเรียนละหนึ่งครั้ง นักเรียนได้รับบริการทันตกรรมป้องกัน และได้รับการทดสอบประสิทธิภาพการแปรงฟันโดยครูหรือบุคลากรสาธารณสุขภาคเรียนละหนึ่งครั้ง องค์ประกอบที่หก สุขศึกษาในโรงเรียน นักเรียนเคยได้รับการฝึกทักษะในเรื่องต่อไปนี้ การรักษาความสะอาดของร่างกาย การล้างมือ การเลือกอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย การไม่รับประทานอาหารที่มีสารอันตราย การหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สารเสพติด รวมทั้งบุหรี่ การป้องกันอุบัติเหตุ อุบัติภัย การหลีกเลี่ยงการพนัน การเที่ยวกลางคืน กิจกรรมการเรียนรู้ในเรื่องเพศศึกษา และทักษะชีวิตของนักเรียน นักเรียนแปรงฟันหลังอาหารกลางวันทุกวันด้วยยาสีฟันผสมฟลูออไรด์ องค์ประกอบที่ เจ็ด โภชนาการและอาหารที่ปลอดภัย นักเรียนชั้นอนุบาลถึงชั้นป หก มีส่วนสูงระดับดีและรูปร่างสมส่วน นักเรียนที่มีปัญหาภาวะเริ่มอ้วน ผอม และเตี้ย ได้รับการแก้ไข นักเรียนได้รับประทานอาหารครบ ห้า กลุ่มอาหาร ตามสัดส่วนธงโภชนาการทุกวัน และนักเรียนได้ดื่มนมรสจืดทุกวัน มีมาตรฐานสุขาภิบาลอาหารของโรงอาหารในโรงเรียน องค์ประกอบที่ แปด การออกกำลังกาย กีฬา และนันทนาการ มีสถานที่และอุปกรณ์ออกกำลังกาย กีฬาและนันทนาการที่อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานและปลอดภัย จัดกิจกรรมในการออกกำลังกายสำหรับนักเรียน มีชุมนุม ออกกำลังกาย กีฬา นันทนาการในโรงเรียน นักเรียนได้รับการทดสอบสมรรถภาพทางกายตามเกณฑ์ทดสอบที่ได้รับการยอมรับอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง องค์ประกอบที่ เก้า การให้คำปรึกษาและสนับสนุนทางสังคม ครูประจำชั้นคัดกรองและสามารถระบุนักเรียนที่มีปัญหาได้ สอง นักเรียนมีพฤติกรรมเสี่ยงหรือคัดกรองอยู่ในกลุ่มเสี่ยงและกลุ่มที่มีปัญหาได้รับการเฝ้าระวังและช่วยเหลือเบื้องต้น องค์ประกอบที่ สิบ การส่งเสริมสุขภาพบุคลากรในโรงเรียน ผู้บริหาร ครู บุคลากรในโรงเรียน มีการประเมินสุขภาพอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง บุคลากรกลุ่มเสี่ยงและกลุ่มพบโรค ได้รับการบริการปรึกษาแนะนำด้านสุขภาพโดยบุคลากรสาธารณสุข บุคลากรได้รับข้อมูลข่าวสารสุขภาพอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง จากความร่วมมือร่วมใจในสถานศึกษา ส่งผลให้นักเรียน ผู้บริหาร ครู บุคลากรและชุมชน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ได้รับความรู้ ด้านอาหารและโภชนาการอย่างถูกต้อง สถานศึกษาจึงพัฒนาและต่อยอดการส่งเสริมสุขภาพอนามัยอย่างยั่งยืน